โหล test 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 สวัสดีพี่น้องพี่น้องหนึ่งสองสามทุกคนที่มาตุ้มมาโฮมกันที่เนินบ้านเฮา วันนี้นะครับผมจะมาร้องเพลง จาก ใจของผมเอง ซึ่งผมแต่งขึ้นมา ซึ่งผม แอบรักสาวคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่กับแฟนของเขา ซึ่งแฟนของเขานั้นอ้วนมาก ผมจึงขอฝากเพลงนี้ มอบให้แด่ คนคนนั้น โอ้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 ย นอ จังว่า เออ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  เฮ้ วันนี้ ซึ่งเพลงของผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงของผม อ่า ผมก็มีเพลงต่อไปนะครับ ที่จะมอบฝากให้แด่เพื่อนๆทุกคนนะครับ แสดงถึงความรักและความห่วงใย ที่จะอธิบายถึง ความรัก ความห่วงใย ความเป็นห่วง ความเมตตากรุณาอุเบกขามุทิตาและ ศีลห้าครับผม ผมจึงขอฝากเพลงนี้ขึ้น สู่ แด่ พระผู้มีพระภาคเจ้าและพระอรหันต์ทั้งปวง โอ้ยนอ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  เธอคือใคร ฉันคือใคร เธอคือใคร ฉันคือใคร เราไม่รู้ใครเป็นยังไง เอ๊ะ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 